สวัสดีครับ ผม BIRTH Worachezz แหละครับ วันนี้จะมาบอกว่าหลอด ยู วี สามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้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  โดยวิธีการฆ่าเชื้อไวรัสของมันนะครับ ก็คือเปิดแสงฉายใส่วัตถุนะครับ อย่างเช่นกุญแจรถ โทรศัพท์ กระเป๋าตังค์ หน้ากากอนามัย แต่ห้ามเอามาฉายใส่ผิวหนังนะครับ เพราะแสง ยู วี ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์แหละครับ มันทำให้เราเกิดมะเร็งได้ ในงานวิจัยของคนไทย โอ้โห จำไม่ได้ เขาบอกว่าแสง ยู วี เนี่ย เมื่อฉายใส่ไปที่ไอ้อะไรอะถาดเพาะเชื้อแล้วเนี่ย ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ก็ทำให้เชื้อไวรัสทั้งหมดเนี่ย ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ดังนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาหลอด ยู วี เพื่อมาทำกล่องสำหรับฆ่าเชื้อโรคกันดีกว่า เอาไว้ฆ่าพวกเงินพวกเหรียญที่เราได้รับมา ปะ คลิปหน้าดูกัน โอเคนะ หาของก่อน ยังไม่มี สวัสดีครับ ผม BIRTH Worachezz ครับ เมื่อวานที่เราคุยกันเรื่องหลอด UVC ป้องกันโควิดได้ ตอนนี้ผมทำตัว prototype หรือว่าตัวทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้ว แสดงดี ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมไปหาข้อมูลมาแล้วครับ มันก็มีทั้งแบบสำเร็จรูปแล้วก็แบบที่เป็นหลอดอย่างเดียวมา ซึ่งแบบสำเร็จรูปเนี่ยแพงกว่าซื้อหลอดอย่างเดียวมาเนี่ยถึงสองถึงสามเท่า เนี่ยผมได้สั่งซื้อหลอดจาก Lazada แล้ว แต่ทีนี้ก่อนที่หลอดมันจะส่งมาถึงเราเนี่ยภายใน สามถึงห้า วันเนี่ยผมก็ต้องมาออกแบบก่อนว่าเราจะตั้งหลอดยังไง เอาหลอดไปวางนอนไว้บนพื้น มันก็กระจายไม่ทั่ว ทางด้านล่างของหลอดก็ไม่ได้แสง ถ้าเอาหลอดไปติดเพดาน โอ้ยุ่งยากอีก เพราะว่าต้องถือไปห้องอื่นๆอีก ผมก็เลยใช้ขาตั้งกล้องที่มีอยู่ มาทำเป็นขารับนะครับ ซึ่งมันปรับได้ วางในพื้นที่ธุรกันดารเอียงยังไงก็ได้ แล้วก็เอาหลอดเนี่ยมาติดกับขาตั้งง่ายๆเลย เทปพัน แล้วก็สายไฟยาวๆจะหาได้จากไหนก็ไปซื้อปลั๊กสามตาราคาถูกที่มันความยาวขนาด สิบ เมตร สิบห้า เมตรมาพันด้านหลังหลอดไฟ แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็น prototype นะ เอาสายไฟจิ้ม แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ดู มาท่านผู้ชม ลองดูกัน ว่าแสงมันจะฟุ้งไหม น่าเรียบร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวเราขอลองของจริงมาแล้วจะทำให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้น แล้วเจอกัน